คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่0นะครับเจาะ01เด้งๆนะครับยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี ก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดบวกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับก็มาสรุปข้อสอบแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2567 นะครับเดินทางมาถึงเดือนที่ 5 แล้วนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนที่5นะครับเดินทางมาถึง9ครั้งนะครับพี่น้อง9ครั้งเข้า8เข้าล่างเข้าบนเข้าหน้าเข้าหลังก็ถือว่าเข้า นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับล่าสุดนะครับข้อสอบออกอยู่ที่253710นะครับ บางที่นะครับผมเอา25นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็53บางที่ก็73ข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกัน สำหรับ10นะครับผม FC พี่น้องเฮทั้งไหนเลยนะครับฟังไหนก็ได้นะครับ10แอดคิมเจาะได้0เม็ดเดียวเจาะให้01เด้งๆนะครับยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับตัวรองก็คือ5นะครับก็เข้า2 5บางท่านได้2เด้งได้2 5แล้วก็10นะครับได้เด้งหน้าเด้งหลัง แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใช้เลขผสมด้วยนะครับ เลขผสมตารางวันที่แล้วเข้า3ตัวนะครับ701เลขผสม นะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรในการบวกลบนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดมินคิวนำโชคพาลูก็หยิบตารางวันมาคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับ0990นะครับผมพี่น้องจุดเจาะ3ตัวเข้านะครับ90กลับหัวให้ด้วยนะครับเข้าทั้ง90เข้าทั้ง60นะครับ สำหรับนะครับผมพี่น้องวันพุธนะครับผมของข้อสอบลาวนะครับไอ้คิมจับได้0กับ5มานะครับผม2552แล้วก็1001เด้งๆนะครับผมก็ถือว่าผ่านเม็ดเดียว0เจาะ01สำหรับวันศุกร์นะครับก็จะมีเลข6เลข3เลข7เลข4เลข8เลข1กับ0เลข8กับเลข1คือเลขส่วนเกินเลข8กับเลข0นะครับก็สามารถจบคู่จบวินเหมือนกันนะครับผมพี่น้องถ้าบวกได้ตัวไหนมากที่สุด วันนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทอง5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวรวมกันเป็น6ตัวนะครับก็จะคัดลงชุดวินให้ FC พี่น้องจับวินนะครับถ้าพี่น้องที่ชอบวินนะครับก็จะมีเลข0เลข1เลข3เลข7เลข6แล้วก็เลข2นะครับจะใช้ชุดวิน6ตัว นะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้น รูดอยู่ที่0นะครับชอบไปตามนะครับสูตรบวกออกได้มากที่สุดนะครับ สำหรับ0แอดจะเจาะไม่เยอะนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก นะเน้นรูดนะครับถ้าเจาะแอดจะเจาะให้01 02 06นะครับ FC พี่น้องอ้าว06ไปเขียน09กลับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับกลับหัวด้วยนะครับ06หรือว่า09นะครับเพราะว่ามันตัวเดียวกันถ้ามันมา60แล้วก็จะว้าวุ่นนะครับ2ตัวนี้นะครับมาแอดคิมจับให้อย่างเดียวเลยนะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสำหรับตัวเด่นก็ระวัง01แล้วก็02นะครับ เม็ดเดียวเน้นๆคือ0สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ0แอดทีมจะลองให้ก็คือ3นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับอันนี้คือชุดรองนะครับ สำหรับรองนะครับก็คือ3นะครับ ก็จะมี03 32แล้วก็36 63นะครับประมาณนี้นะครับรองให้เลขในตารางมี6ตัวนะครับเลขออก6ตัวนะครับแอดคิมจะลองให้2คู่นะครับบางทีก็มาทั้ง3เลยนะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยอย่างตัวสุดท้ายจะเป็น2นะครับก็จะมี2 1 4 2 25 นะครับ อันนี้คือตัวรองนะพี่น้องที่เคารพรักสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ 0 นะครับ จะลองให้เนาะคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน นะครับสำหรับ 3 นะครับ ก็ระวัง 32 30 นะครับ แล้วก็ระวัง 21 แล้วก็ 42 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้ก็จับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับ มีสิทธิ์มาทุกตัวสำหรับเบิ้ลก็ระวัง 00 33 แล้วก็ 22 กันให้ 3 คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับ สำหรับนะครับชุดวินนะครับชุดเด่นนะครับ4ตัว 6 ตัวนะครับ ก็จะเป็นเลขผสมนะครับ 3 7 7 2 นะครับ 3 8 1 0 นะครับ 9 4 9 0 นะครับเลขผสม สำหรับ 6 ตัวก็จะเป็น 4 2 6 3 2 0 นะครับสำหรับ 6 ตัวประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วก็เจาะเข้า 25 นะครับแล้วก็ 01 นะครับเด้งๆนะครับชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างล่างอย่างเดียวชอบเลขวิ่งบนบนอย่างเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่งนะครับให้ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องนะครับที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ก็ขอ FC มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมเฮงๆปังๆนะครับต่องวดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ